สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ Blessing Tarot และขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ลองมาดูกันนะคะว่าเดือนมกราคมปี หกสี่ นี้ไพ่จะบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้าง ทั้งในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภความรักพร้อมคำแนะนำนะคะ แต่ว่าการทำนายดวงในคลิปนี้เนี่ยเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เป็นดวงส่วนใหญ่ของชาวกันย์ ดังนั้น หากสิ่งไหนฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ สามารถนำไปใช้ได้เป็นประโยชน์ แม่หมอยินดีนะคะ สิ่งไหนฟังแล้วไม่สบายใจขอให้ปล่อยทิ้งไว้อย่านำมาใส่ใจนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเหตุการณ์ทั่วไปพลังงานทั่วไปโดยสิบใบมีอะไรบ้างนะคะ Seven of Pentacles Knight of Cups Queen of Wands Eight of Pentacles The Empress Four of Wands Ace of Swords Eight of Cups The Sun และ Six of Swords ค่ะ พลังงานโดยทั่วไปของชาวกันย์เดือนมกราคมนี้นะคะ พบว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของความรู้สึกเองหรือเรื่องการงานเองเนี่ย คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะจบจากอีกสิ่งหนึ่ง เพื่อไปเริ่มอีกสิ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็แม้ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ย จะมีความรู้สึกเสียใจเสียดายอยู่บ้างนะคะ แต่คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นค่ะ เดินหน้าต่อไปไม่เสียใจนานค่ะ จะมีการต่อยอดมีการก้าวหน้ามากขึ้นทั้งเรื่องของการเงิน การงาน การลงทุนนะคะ และในเดือนนี้ก็จะมีคนมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ หากเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นวัยกลางคนนะคะ มีนิสัยสุขุมรอบคอบ สามารถให้คำปรึกษาคุณได้ค่ะ หากเป็นผู้หญิงเนี่ย คนที่ทำงานเก่งแล้วก็ใจดีนะคะ พร้อมจะ support คุณทั้งในเรื่องของเงินงานและคำปรึกษานะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณเลือกแล้วว่าคุณจะเดินจากมาขอให้คุณตัดใจเลยค่ะ แล้วก็เอาพลังงานทั้งหมดในตัวคุณนะคะ ไปทุ่มเทให้สิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ เพราะ Four of Wands ขึ้นมาเนี่ยมองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ถูกทางถูกต้องแล้วค่ะ แม้ต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งกว่าจะเห็นผลงานจะเห็นตัวเงินที่ชัดเจน แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วคุณจะสามารถเอาชนะได้ค่ะ ทั้งใจตัวเองและทั้งคู่แข่งนะคะ หากใครที่ทำงานในองค์กรเนี่ย เดือนนี้ผู้ใหญ่เมตตาคุณมากๆนะคะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นคุณอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ไปขอความปรึกษาจากท่านรับรองว่าคุณไม่ต้องเครียดนานค่ะ ท่านจะช่วยแนะนำแนวทางให้คุณได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ความสุขสำเร็จในเดือนนี้ค่อนข้างจะเด่นชัดมากๆเลยนะคะ อะไรที่ไม่ดีแบบอย่าไปยื้อไว้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการงานเนี่ย หากยังไม่ได้งานใหม่อย่าเพิ่งลาออกจากงานเก่านะคะ ขอให้มีแนวทางสำรองเกิดขึ้นก่อนนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานในองค์กรนะคะ มองว่าเดือนนี้สิ่งที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ย คุณมีความรู้ความสามารถที่จะทำให้สำเร็จได้นะคะ และคุณก็ค่อนข้างจะมีความมั่นอกมั่นใจไม่สะเพร่าในเดือนนี้นะคะ และหากต้องดีลงานกับผู้หญิงที่มีอายุสูงวัยกว่า หรือว่ามี character ที่ค่อนข้างจะสุขุมเนียบๆนะคะ เขาก็จะให้ความเมตตาคุณเป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่หากมีหัวหน้าผู้ชายเดือนนี้ก็ไม่เสียหายนะคะ ท่านอาจจะเงียบๆนะคะ แต่ว่าก็พร้อมจะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้คุณค่ะ ส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ หรือรอผลสัมภาษณ์งานเนี่ย The Sun ขึ้นมานะคะ มองว่าชนะแน่นอนค่ะ รอข่าวดีได้เลยนะคะ มีความเป็นไปได้สูงที่ได้งานที่คุณถูกใจด้วยนะคะ องค์กรที่คุณอยากเข้ามานานหรือเนื้องานที่ที่คุณมีความถนัดและเชี่ยวชาญนะคะ สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย หากเคยเกิดปัญหามาก่อนทั้งเรื่องของการเงินหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ขอให้คุณลองพักไตร่ตรองดูนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันมี สิ่งที่เราทำพลาดไปด้วยประการไหนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มสิ่งใหม่เนี่ยควรจะพักก่อนแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ แต่การเริ่มงานใหม่เนี่ยก็ขอให้คุณมีกำลังใจในการเริ่มนะคะ มองว่าสามารถทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้คุณเชื่อในความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็นำข้อบกพร่องในอดีตเนี่ยมาปรับปรุงในอนาคตค่ะ มองว่าความสำเร็จรออยู่แน่นอนนะคะ และอาจจะมีผู้ที่ช่วยอุปถัมภ์คุณในเรื่องของทั้งการเงินทั้งคำปรึกษานะคะ เป็นผู้หญิงที่สูงวัยกว่าอาจจะเป็นคุณแม่คุณ คุณยายคุณย่าคุณป้าได้นะคะ ที่อุปการะคุณมาตลอดค่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าคุณเปิดใจนะคะ คุณจะได้พบคนที่ดีค่ะ นอกจากคุณจะรู้สึกว่าอยากจะพักก่อนอยากจะโฟกัสในเรื่องงานก่อนก็ไม่เสียหายนะคะ อยากลองแต่ถ้าเกิดมีคนเข้ามาที่มีลักษณะที่ให้ให้คำปรึกษาหรือมีความอบอุ่นให้คุณเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถไกด์ชีวิตให้คุณได้ คุณก็สามารถลองเปิดตัวเอง เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ มองว่าดีค่ะ ความรู้สึกเดิมที่ไม่ดีเนี่ยกำลังจะค่อยๆหายไปแล้วนะคะ ให้เวลาช่วยเยียวยาจิตใจคุณนะคะ เดี๋ยวลองมาดูเจาะลึกการงานนะคะของชาวกันย์ห้าใบค่ะ Six of Wands Nine of Pentacles Three of Wands The Fool และ Death ค่ะ ชัดเจนมากๆนะคะในเรื่องของการจบสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มอีกสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้วว่าคุณชอบและคุณมีความถนัดนะคะ ขอให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เชื่อความรู้สึกและความสามารถตัวเอง และขอให้คุณมุ่งหน้าไปค่ะ แต่อย่างอย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้มีความระมัดระวัง ขอให้มีทุนสำรองไว้ก่อน อย่าเพิ่งกู้หนี้ยืมสินมาทำธุรกิจใหม่ในสิ่งที่คุณยังไม่มีความเชี่ยวชาญนะคะ และเดือนนี้มองว่านะคะ หากคุณจะมีหุ้นส่วนธุรกิจเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ช่วย เขาจะเป็นคนที่สามารถช่วยคำปรึกษาคุณได้นะคะ ทั้งในเรื่องของการเงิน การลงทุนสินค้าต่างๆ การทำ marketing ต่างๆ เนี่ย จะมีเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างดีนะคะ จะมีโชคดี จะมีความสำเร็จรออยู่ในสิ่งที่คุณกำลังจะไปเริ่มนะคะ ดังนั้นไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ย คุณไม่ต้องตกใจนะคะ คุณตัดสินใจแล้วมี The Fool ติดขึ้นมาเลยว่าคุณจะหันหลังให้อดีตที่เคยแบกรับปัญหา แบกรับความเครียดไว้ คุณจะขอ คุณจะไม่ขอทนอีกต่อไปแล้วค่ะ ดังนั้นคุณจะขอก้าวไปข้างหน้า ซึ่งสิ่งที่ที่รอคุณอยู่นั้นเนี่ย Six of Wands มีความก้าวหน้านะคะ เดินมาถูกทางแล้วค่ะ ขอให้มีความรอบคอบในเรื่องของการวางแผนต่างๆเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ความมั่นคงในอนาคตรอคุณอยู่นะคะ และมองว่าคนที่กำลังรองานใหม่เนี่ยได้งานแน่นอนเลยค่ะในองค์กรขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ ขอให้ฟังข่าวดีได้เลยค่ะ แต่ขอให้ออกมาแบบมีงานรองรับก่อนนะคะเซ็นสัญญาที่ใหม่ก่อนแล้วค่อยลาออกนะคะ เพื่อ safety first นะคะ และการเจรจาประสานงานของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างจะสำเร็จลุล่วงคล่องแคล่วเลยนะคะ ไม่ว่าจะส่ง ไม่ว่าคุณจะถูกส่งไป คุยโปรเจกต์งานไหนประสานงานไหนทั้งงานส่วนตัวและและงานในองค์กรนะคะ คุณสามารถ คุณสามารถประสานงานได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆนะคะ สามารถปิดจ็อบได้เลยค่ะ เรื่องงานค่อนข้างจะดีมากค่ะในเดือนมกราคมนี้ของชาวกันย์นะคะ มาดูความรักคนโสดนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมของชาวกันย์นะคะ ขอห้าใบค่ะ Two of Cups Page of Swords King of Swords Two of Pentacles และ Six of Pentacles นะคะ สำหรับคนโสดในเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณเสน่ห์แรงเลยนะคะ จะมีคนมาแอบชอบคุณด้วยนะคะ มากกว่าหนึ่งคน อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ที่มีลักษณะค่อนข้างจะขี้เล่นหน่อย อาจจะเป็นคนที่อายุไม่ได้น้อยนะคะ แต่ character ร่าเริง หรือจะอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขรึมขรึมดูดุหน่อย คุณอาจจะดูไม่ออกนะคะ ว่าเขาชอบคุณอยู่ลองต้องลองสังเกตดูนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณเปิดตัวเอง เพราะมันจะมีความรู้สึกที่เป็นความ in love เกิดขึ้นนะคะ Two of Cups เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆค่ะ ถ้าหากมีเข้ามาสองคนก็ลองชั่งใจดูนะคะ ว่าคนไหนที่คุณจะเริ่มความสัมพันธ์ไปเนาะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือชาวธาตุดินก็ได้นะคะ เรื่องความรักคนโสดก็มีเสน่ห์สบายใจหายห่วงนะคะ ลืมดูเรื่องเรียนนะคะ ขอดูเรื่องเรียนให้น้องๆชาวกันย์หน่อยสามใบนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะ The Star King of Pentacles The Devil คือเข้าใจนะคะว่าน้องๆอาจจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะเรียนหนัก แล้วก็การสื่อสารต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นรูปแบบใหม่นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องอย่าตามใจตัวเองมากเกินไปอย่างเช่นขอไปพักผ่อนไปดู YouTube Netflix เนี่ยว่าจะไปแป๊บเดียวเผลอไปครึ่งวันนะคะ อาจจะไม่ทันได้ แต่มองว่าในเดือนนี้น้องๆมีสมาธินะคะ ก็ขอให้แบ่งเวลาให้ถูกต้อง ขอความช่วยเหลือจากครูอาจารย์บ้างนะคะ รับรองว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ การการเรียนการสอบในช่วงนี้สามารถทำได้ดีเลยค่ะ ก็ต้องสู้กับใจตัวเองนิดนึงเนาะ เข้าใจว่าเครียดนะคะ แต่ว่าต้องแบ่งเวลาให้ดีด้วยนะคะ เรามาดูความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ขอดูห้าใบค่ะ Five of Cups Ten of Cups The Magician Knight of Wands และ Three of Pentacles ค่ะ เดือนนี้ความรักของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว ใครที่อยากจะมีบุตรเนี่ยก็เป็นไปได้สูงเลยนะคะ มี The Magician ขึ้นมาแล้วก็มีสิบถ้วยขึ้นมาเนี่ย แล้วคู่ของคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นแรงผลักดันเป็นผู้ให้กำลังใจนะคะคำปรึกษาต่างๆในชีวิตคุณได้นะคะ บุตรหลานเชื่อฟังดีนะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยก็สามารถช่วยกันแก้ไขให้มันคลี่คลายไปได้นะคะ อาจจะมีช่วงพ่อแง่แม่งอนกันบ้างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำงานเยอะเกินไป หรือว่าลืมใส่ใจรายละเอียดบางอย่างนะคะ แต่โดยภาพรวมรักกันดีมากๆค่ะ ไม่ได้มีปัญหามือที่สามอะไรนะคะ ดีทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องของบุตร เรื่องของงาน เรื่องของความสุขนะคะในบ้าน ยินดีด้วยนะคะ มาดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอห้าใบค่ะ Two of Swords Nine of Swords The Lovers Wheel of Fortune และ The Temperance ค่ะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปได้สูงว่าถ้ามันยังไม่ชัดเจนต่อไปอ่ะคุณเลือกที่จะขอจบนะคะ จบเพื่อพร้อมจะไปเริ่มกับสิ่งที่ดีกว่า เพราะว่าคุณมั่นใจว่าถ้าคุณเป็นคนดีเนี่ยสิ่งดีๆต้องรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็จะใช่อย่างนั้นด้วย คุณจะไปสู่จุดที่สร้างความสมดุลในชีวิตและความรู้สึกคุณนะคะ ดังนั้นตัดสินใจแล้วว่าอะไรที่มันไม่ดีต่อชีวิตจิตใจเราเนี่ย คุณจะขอจบเพียงเท่านี้แม้ว่าในใจลึกๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอยากคบกับเขาต่อไปก็ตามรู้สึกว่าเขา ทำให้คุณมีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ในเมื่อมันไม่ชัดเจน และความทุกข์มากกว่าความสุขเนี่ย คุณขอจะเลือกเดินจากไปนะคะ ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนานนะคะ ขอให้ move on โดยเร็ว เพราะว่าสิ่งดีๆนะคะกำลังรออยู่นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย เมื่อประตูบานเก่าปิดลงประตูบานใหม่กำลังจะเปิดรับคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ชาวกันย์ The Temperance ขึ้นมาด้วยก็มีโอกาสสูงเลยค่ะที่ เมื่อคุณจบจากคนนี้ไปเนี่ยจะมีคนใหม่รอเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอดูคำแนะนำเรื่องงานนะคะ ของชาวกันย์ในเดือนมกราคมขอสามใบค่ะ Queen of Pentacles Page of Wands Seven of Wands ไพ่อยากจะแนะนำว่าเมื่อผู้ใหญ่เนี่ยเขามอบหมายงานอะไรคุณน่ะขอให้คุณลองทำไปเลยค่ะ อย่าปฏิเสธโอกาส เพราะคุณทำได้แน่นอนนะคะ ด้วยความสามารถของคุณ ก่อนที่เขาจะมอบหมายงานเนี่ย บางทีเขาก็มั่นใจแล้วว่าเราทำได้ ซึ่งคุณก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็ไปขอคำปรึกษาเขาได้ ถ้าส่วนไหนคุณไม่เข้าใจไม่มีความเชี่ยวชาญนะคะ เขาพร้อมจะให้ความช่วยเหลือและคำปรึกษาคุณค่ะ ถ้าเกิดช่วงไหนที่งานเยอะมาก ค่อยๆลองจัดลำดับความสัมพันธ์ดูนะคะ ว่างานไหนมันมี deadline ต้องส่งก่อน แต่คุณจะ manage มันได้แน่นอนค่ะ ว่าเพราะว่า คุณมีความรู้สึกที่อยากจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเพื่อต่อยอดความรู้ตัวเองนะคะ เรื่องการทำธุรกิจก็คู่แข่งเยอะค่ะ แต่มองว่าคุณเนี่ยมีเทคนิคมีแผน marketing ของคุณอยู่แล้ว เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาอะไรค่ะ บริวารก็ช่วยเหลือดีนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย ก็จะ อาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องการใช้ความคิดนิดนึงแต่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ขอคำแนะนำในเรื่องของความรักนะคะ ขอสามใบค่ะ Judgment Five of Swords และ Three of Cups ค่ะ ความรักนะคะต้องไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่นะคะ อย่าเอาเรื่องที่ เราต้องการเนี่ยไปตัดสินให้เขามาทำเพื่อเราอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ความรักการคบกันเนี่ยต้องมีความสมดุลนะคะ ต่างฝ่ายต้องต่างเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ เพราะว่าถ้าคุณอีโก้สูงเอาแต่ใจเกินไปเนี่ย ความรักมันก็จะเกิดความ อึดอัดใจสร้างความรู้สึกไม่ดีให้ในบ้านในครอบครัวได้นะคะ แต่ตรงกันข้าม ถ้าคุณเอาใจเขามาใส่ใจเรามีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันเนี่ย ความสุขความอบอุ่นในบ้านจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ และก็ใครที่อยากจะมีบุตรก็เน้นอีกครั้งนะคะ ว่ามีโอกาสสูงเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ขอดูโชคลาภของชาวกันย์เดือนมกราคมนะคะ ว่าจะมีไหมและเป็นอย่างไรบ้างขอห้าใบค่ะ Seven of Wands Page of Wands Ace of Cups Nine of Wands Four of Pentacles เดือนนี้จะมีโชคลาภนะคะ สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะ แต่ขอพอประมาณ แต่ว่า จะมีโชคจากเรื่องการงานมากกว่าค่ะ เพราะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะ ต้องแก้ปัญหาจุกจิกอะไรหน่อยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณแก้ได้เนี่ยมันต่อยอดทำให้คุณได้รับเครดิตได้รับการไว้วางใจในการมอบหมายงานในชิ้นถัดไป หรือลูกค้าเห็นว่าคุณทำงานดีเนี่ย ต่อไปก็จะบอกปากต่อปากให้คุณนะคะ ดังนั้นโชคลาภก็จะมาจากการที่ฝีมือและความสามารถของคุณเองด้วยนะคะ แต่เรื่องเสี่ยงโชคก็ปรากฏขึ้นเพราะว่ามี Ace of Cups ขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเป็นโชคที่มันเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเป็น Four of Pentacles เนาะ แล้วก็เป็นในเรื่องงานดีกว่าค่ะ เพราะว่าโชคใหญ่ๆหรือเงินก้อนใหญ่เนี่ย อาจจะมาพร้อมกับฝีมือคุณมากกว่านะคะ พลังงานของเดือนนี้บอกค่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะจบลงไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชาวราศีกันย์ในเดือนมกราคมปี หกสี่ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ